สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัคร GoldVes วิธีการสมัคร GoldVes ก็ง่ายมากเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆจะต้องขอลิงก์สมัครจากผู้แนะนำ หลังจากที่ได้ลิงก์สมัครของผู้แนะนำแล้ว ให้เรากดไปที่ลิงก์นั้น เพื่อนๆจะเข้ามาที่หน้าแบบฟอร์มการกรอกสมัคร ซึ่งแบบฟอร์มการกรอกสมัครก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ กรอกตามผมได้เลย ช่องแรกให้เราใส่ชื่อนามสกุล ซึ่งชื่อนามสกุลตรงนี้ต้องเป็นชื่อจริงนามสกุลจริง ที่ตรงกับบัญชีธนาคารที่เพื่อนๆจะใช้รับฝากถอนเงินนะครับ ช่องที่ 2 เพื่อนๆจะต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์ ที่เพื่อนๆใช้งานได้จริงนะครับ ช่องที่ 3 ให้เพื่อนๆกรอกรหัสผ่าน ซึ่งรหัสผ่านตรงนี้เพื่อนๆจะต้องใช้สำหรับในการล็อกอินนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดส่ง OTP ได้เลยครับ หลังจากนั้นรอรหัส OTP ซึ่งจะส่งเป็นข้อความเข้าเบอร์ของเพื่อนๆนะครับ เมื่อได้รหัส OTP แล้วให้เพื่อนๆเอารหัส OTP ที่ GoldVes ส่งให้กรอกในช่องนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดลงทะเบียน เรียบร้อยครับ ทางระบบก็จะแจ้งให้เพื่อนๆจดบันทึกเบอร์โทร แล้วก็รหัสผ่านไว้นะครับ กดปิดได้เลย ทีนี้เรามาลองเข้าระบบกันนะครับ ช่องแรกให้เรากรอกเบอร์โทร ช่องที่ 2 ให้เพื่อนๆกรอก password นะครับ เสร็จแล้วกดเข้าระบบครับ หลังจากนั้นระบบก็จะพาเพื่อนๆมาที่หน้ายืนยันบัญชีการฝากถอนนะครับ ซึ่งบัญชีการฝากถอนนี้จะใช้สำหรับในการฝากถอนอัตโนมัตินะครับ ซึ่งข้อมูลจะต้องแจ้งให้ถูกต้องนะครับ ให้เรากดแก้ไขบัญชีธนาคาร เสร็จแล้วเลือกธนาคารนะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่เลขบัญชีธนาคาร ซึ่งชื่อบัญชีธนาคารและเลขบัญชีธนาคาร จะต้องตรงกับชื่อที่เราสมัครนะครับ ไม่งั้นทางระบบจะไม่อนุมัติให้นะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกสำเร็จครับ ทีนี้เราก็รอแอดมินตรวจสอบและอนุมัติ เราก็สามารถเข้าระบบใช้งาน GoldVes ได้เลยครับ วิธีการฝากเงิน ก่อนอื่นเลย เพื่อนๆจะต้องตรวจสอบว่าเลขบัญชีธนาคารที่เพื่อนๆลงทะเบียนกับ GoldVes นั้น ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว โดยไปที่ปุ่มแฮมเบอร์เกอร์ ไปที่เมนูตั้งค่า เลือกเมนูแก้ไขบัญชีธนาคาร จะสังเกตได้ว่าทางระบบมีการแจ้งบัญชีธนาคารของคุณได้รับการอนุมัติแล้ว หลังจากนั้นให้เพื่อนๆทำการฝากเงินได้เลยครับ โดยไปที่ปุ่มแฮมเบอร์เกอร์เหมือนเดิม เลือกเมนูฝากเงิน เสร็จแล้วเพื่อนๆดำเนินการฝากเงิน 1,000 บาท โดยจะต้องโอนจากบัญชีที่เพื่อนๆได้ทำการลงทะเบียนเท่านั้น โดยระบบ จะเป็นระบบการฝากอัตโนมัติ เงินจะเข้าในระบบภายใน 10 นาที ตอนนี้ผมได้ทำการโอนเงินเข้า GoldVes เรียบร้อยแล้ว เรามาตรวจสอบกันนะครับ ที่หน้าพอร์ต จะสังเกตว่ายอดเงินคงเหลือของผมคือ 1,000 บาทแล้วนะครับ ตอนนี้ แนะนำวิธีการเปิดพอร์ตลงทุนใน GoldVes กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆจะต้องฝากเงินเข้า GoldVes ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมทำการฝากเงินเข้า GoldVes ไป 500 บาทนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปที่เมนูซื้อ กรอกจำนวนเงินที่ต้องการเปิดพอร์ตนะครับ ผมจะลงทุน 500 บาท เสร็จแล้วกดยืนยัน เรียบร้อยครับ ตอนนี้ระบบแจ้งว่าผมได้เปิดพอร์ตสำเร็จเรียบร้อยแล้ว รอรับปันผลทุกวันได้แล้วครับ แนะนำวิธีการถอนเงินออกจาก GoldVes กันนะครับ เพื่อนๆสามารถทำได้เองง่ายๆเลยนะครับ โดยไปที่เมนูถอนเงิน เสร็จแล้วเพื่อนๆกรอกจำนวนเงินที่ต้องการถอน เสร็จแล้วกดทำการถอนเงินนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่า ในส่วนของตรงแถบประวัติ ทางระบบจะแจ้งวันที่ถอนเงิน เวลาถอนเงิน และจำนวนถอนเงิน ซึ่งตอนนี้สถานะการถอนเงินของผมอยู่ในสถานะรอนะครับ โดยระบบจะโอนเงินไปที่เลขบัญชีที่เพื่อนๆแจ้งไว้กับทาง GoldVes เท่านั้น สำหรับคลิปนี้ผมมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ